สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะวันนี้ค่ะผู้ชมค่ะรายการของเรามีความพิเศษสองต่อด้วยกันต่อแรกเปิดตัวพิธีกรสาวคนสวยหน้าใหม่ของวงการบันเทิงรวมไปถึงค่ะต่อที่สองนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะสองสไตล์ด้วยกันเป็นสาวงามจากเวทีการประกวดต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยถ้าใครอยู่ในสายนางงามนะจะรู้จักเธอทั้งสองคนนี้เป็นอย่างดีเพราะเธอเป็นนางงามร้อยล้านภพร้อยล้านชาติประกวดมาแล้วร้อยล้านเวทีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเลยเนี่ยนะน้องเตชิกับน้องหมีพูค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
แม่คะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อันไหนก่อน
คือต้องบอกว่าวันนี้เป็นเทปแรกของเชมกับสะดุดคนดังนะคะ
ค่ะ อืม
คือต้องบอกว่ามาเทปแรก
ค่ะ
รู้สึกว่าจะต้องชิดซ้ายเลยนะแม่
นี่
เพราะวันนี้คือต้องบอกว่าวันนี้มีสาวงามมาในรายการของเราแล้วเป็นสาวงามที่มาเขาเรียกว่าผ่านการประกวดมาร้อยเวทีด้วย
ค่ะ ร้อยล้านเวทีแล้วค่ะ
จริงเหรอแม่
จริงอย่าบอกว่าร้อยเวทีร้อยล้านเวทีแล้วนะคะเดี๋ยวมาเรามาทำความรู้จักกันรวมไปถึงค่ะผู้ชมหลายหลายคนบอกว่าคู่นี้ฉันเห็นบ่อยในโซเชียลเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้รู้กันนะฮะก่อนอื่นแนะนำตัวทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ ท่านแรกเลยละกันอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ละกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เตชิกฤษณัชชาชัยธนทัศน์พลค่ะ หรือว่าฟาร์มผมแท้เตชินีค่ะ
โอ้โห
นี่นี่คือตอนก่อนเข้ารายการบีฟกันไว้ว่าหนูไม่ต้องแอปนะลูกเอาจอยจอยเอาเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ เอาเต็มที่เลย ค่ะ
จัดเต็มเลยน้องชาเอมเป็นไงคะ
อืม โอ้โห คือต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับฟาร์มผมจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามว่าการเขามีธุรกิจเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าค่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าผม
นี่ ผมเนาะ
แฮปปี้ผมแท้ค่ะพี่
ผมด้วย
ใช่
อ๋อ
สาว
นี
โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามด้วยเนาะอ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
่ มา
สวัสดีค่ะหมีพูค่ะ วาสิตา ไชยกุลชื่นสกุล มิสสามแอป แล้วก็มิสควีนเซอร์เจอรี่ไทยแลนด์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมคุณผู้ชมสองสาวสองสายด้วยกันแต่ละคนเนี่ยเขามีดีที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ อืม
มาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงเล็กซี่บอกว่าร้อยล้านชาติร้อยล้านภพกับการประกวดนางงาม
อ๋อ
น้องน้องเตเออน้องหมีพูหนูประกวดมากี่เวทีแล้วคะ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่เคยนับค่ะ แต่คือประกวดมาตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะจนตอนนี้ก็เรียนจบแล้วทำงานแล้ว
อืม ค่ะ ปีหนึ่งประกวดกี่เวที
โอ้ไม่ได้นับเลยค่ะ เพราะว่า
โอ้
เยอะ
ช่วง
โอ้
มาก
ช่วงที่หนูประกวด
ค่ะ
ค่ะ
แรกๆ คือช่วงนั้นก่อนโควิดอะค่ะ จะมีประกวดเดือนหนึ่งก็สามงานสี่งานอย่างเงี้ยืค่ะแต่พอช่วงโควิดก็จะน้อยลงนิดนึง
อ ม ปีหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ งาน
อืม
คือเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนขึ้นการประกวดก็คือเราจะเป็นนางงามเดินสายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วฝั่งของคุณเตชิล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะการประกวด
เริ่มประกวดตั้งแต่จำได้ว่าแอบใส่วิก
โอ้
ขึ้นประกวดตั้งแต่ม
อืม
หกเลยค่ะ
ค่ะ
หนูไม่ได้ประกวดเวทีมิสหัวโปกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใส่จิกวิกเลย
ไม่ค่ะ มีความใฝ่ฝันอยากเป็น
อ๋อ
อ๋อ
นางงาม แต่ไม่มีใครส่งสักที ตอนแรกก็
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีอะไร แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า
ค่ะ
สั่งวิกนางหัวมาใส่ค่ะคุณพี่แล้วก็
อืม
ขึ้นลอยกระทงเองเลยส่งตัวเองเข้าประกวดตั้งแต่เด็กเลยเพราะ
อ่ะเลิศ ค่ะ
ค่ะ
ชอบ
อ่า
ก็ประกวดมาเรื่อยๆจนแบบว่าหยุดมาช่วงหนึ่งช่วงโควิดเนี้ยค่ะไป
อื
อืม
เป็นพี่เลี้ยงดูแลหมีภูแทน
ม อ๋อนี่ไงเป็นที่มาเขาบอกว่าคู่เนี้ยเขาจิ้นกันเดี๋ยวรู้กันว่าจิ้นยังไงนะแต่ต้องถามแบบนี้ว่าเวทีไหนที่เรารู้สึกว่าหินจังเลย
อืม
โหดจังเลยคะหมีภู
จริงๆก็ถามว่าเวทีไหนก็ทุกๆเวทีมันก็มีบริบทของมันแต่ละเวทีค่ะมันก็ต้องทำการบ้านไปทุกเวทีแต่ถ้าเกิดจะหินจริงๆเลยหนูมองว่ามิสสามแอปอะหินมากเพราะว่า
อืม ค่ะ โอ้โห
อืม
เอาจริงๆเลยผู้เข้าประกวดทั้งสามสิบคนนะคะผ่านเวทีใหญ่มาแล้วทุกคนเลยแล้วก็
อื ม
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการก็เป็นนางงามเป็นกูรูนางงามเยอะแยะมากซึ่งวันนั้น
ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มิสสามแอปมา
วันนั้นมีตำนานร้อยล้านตำนานเหมือน
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
กันอยู่บนเวทีมีสามแอป
เนาะ คือคือเรียกได้ว่าก็คืออย่างนี้เชมถามดีกว่าค่ะเวลาที่มีประกวดแต่ละภาคอันนี้ไปครบทุกภาคกันแล้วหรือยังคะเวลามีเวทีการประกวดแบบเนี้ยค่ะ
หนูหนูอะครบทุกภาค
อ๋อมี
ครบทุกภาค
ค่ะ
ภูทุกภาค
แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่หนูอาจจะไม่ครบทุกภาคค่ะจะเน้น
แล้ว
ค่ะ
ไปอีสานมากกว่าแล้วก็
อ๋อ
ล่าสุดก็เพิ่งไปภาคใต้มา
อ๋
นี
อ่
่
อ
ทัวร์ภาคใต้มาที่เชมถามนิดนึง
า
ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีการประกวดอย่างแรกที่เราต้องเตรียมตัวเลยคือเราต้องเตรียมตัวในเรื่องอะไรบ้างคะ
อ่าเล่นของเขาไม่ใช่
นี่ไง เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะแม่
เตชิคือเงาฟิล์มทิฟฟานี่เลยอะ
ยังไงล่ะแม่
นั่งพูดกันอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ทิฟฟานี่ไอไอฟิล์มทิฟฟานี่ชัดๆพิธีกรช่องเราเลยนะ
เออ นึกถึงพี่ฟิล์มเลย ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ
อีกสองปีหนูเป็นเหมือนฟิล์มทิฟฟานี่แน่ ชัวร์
เป็นยังไงคะแม่
เก่ง
อ๋อ
อ่า
เหมือนฟิล์มทิฟฟานี่
เลิ ศแม่ฟิล์มก็คือไอดอลของหนูคนหนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่
หนูควรเปลี่ยนไอดอลนะลูก
ทำไมคะ
หนูเปลี่ยนด่วน เปลี่ยนไอดอลด่วนเดี๋ยวจะเหมือนเขา
พกพกพกลูกมาด้วยตลอดใช่ไหมพี่ฟิล์ม
จริง
โอ้
สลวน
นะและทีนี้เจมส์ถามนิดนึงค่ะคือในเรื่องของความสวยอันเนี้ยเราไม่กล้าค้านแล้วล่ะนะคะคือเราต้องเตรียมตัวในเรื่องของความพร้อมเสื้อผ้าหน้าผมทีนี้เราต้องมีพี่เลี้ยงตลอดเลยไหมคะ
ฟิล์มสลวน
ก็พี่เลี้ยงก็เป็นส่วนจำเป็นอีก
ค่ะ
หนึ่งส่วนค่ะแต่ว่า
อ่า
ส่วนสำคัญสุดคือต้องความพร้อมเพื่อตัวเราเอง
ของตัวเราเอง
อืม
ด้วยต้องเตรียมแบบการตอบคำถามการ
ค่ะ
ค่ะ
บุคลิกภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่านี่แม่ดูนะ
ค่ะ
ใช
อันนี้อันนี้ใครอันนี้ใค่ร
หนูค่ะ
โอ้
น้องหมีภูอัน
ใช่ค่ะ
มีผู้ค่ะ
นี้หมีภูหมีภูไปประกวดโห
อันนี้เวทีอะไรคะเนี่ยอุ้ยดูดูดู
โอ้โห
มิสควีนชัยนิดหาดใหญ่ค่ะ
เป๊ะมาก ค่ะ
ค่ะ
ใส่ชุด
ล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะล่าสุดที่เพิ่งประกวดมา
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ยคือต้องบอกว่าแม่ความพร้อมนะคือเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆสรีระหรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพตอนที่เราขึ้นเวที
ค่ะ
ใช
อันนี้ต้องมีการซ้อมเตรียมตัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
่ ต้องซ้อมเราต้องพร้อมตลอดเวลาค่ะเพื่อที่จะลงสนามจริงเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดเราจะได้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
พลาดน้อยสุด
เนี่ย
อ่าอันนี้นี่นี่ต้องเดินแบบอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
เดินตัว เอส อย่างนี้เลยเหรอคะ
อันนี้หนูเองค่ะ
ต้องเดินนี่บนเวทีที่ฟ้า
Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบสองค่ะ
นี่ สดสดร้อนร้อนๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สดสดร้อนร้อนๆค่ะ
บอกเข้าไปสิน้องเตชิหนูได้รางวัลอะไรบ้าง
รางวัลตำแหน่งสูงสุดนะคะ คือ Top สาม Best Swimming Suit Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
เย้
แต่ไอดอลเขาอย่างน้องฟิล์มทิฟฟานี่เนี่ยเขาบอกว่าเตชิเนี่ยมันไม่ได้มาประกวดเอารางวัลมาประกวดเอาตำนาน
ทำไมอะแม่ โอ้
เอาลูกค้า
คือคือเรียกได้ว่าขึ้นเวทีไหนต้องมีชื่อคุณเตชิติดตลอดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วได้ข่าวว่าเวลาขึ้นประกวดปั๊บเนี่ยก็คือจะเจอกันสองท่านนี้
ใช่
เจอกันตลอดค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนเจอกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อเหรอ
ก็ เบื้อง
อ่ะตอบดีๆนะลูก
เป็นเป็นเพื่อนกันมาก่อน
มีนางแอบมีนาง
อ่ะ
ไหมคะ
รูปนางอะไรหรือเปล่าแม่ชีเขาชีเล่นของ
อ๋อ อ๋อนั่นไง
หนูก็
อ่ะ
นั่นไงฟิล์มติ๊บป่า
หนูจะบอกให้กุมารน่ะ ไปบังมันนะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเหรอ
ต่อเราจะรู้จักกันหรือจะรักกันแค่ไหน แต่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ไปบนเวทีหนูจะบอกว่าไปบังมันนะลูก
เลิศ
เพราะว่ามันคือคู่แข่ง
อืม
เออเลิศ
อุ๊ยขนลุกเลยนะเนี่ยเรื่องจริงนะพี่เชมถามนิดนึงค่ะคือเท้าความนิดนึงคือทั้งสองท่านเป็นเพื่อนกันมาก่อนเหรอคะ
นางเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
หรือว่ารู้จักกันตอนที่ประกวดนางงาม
รู้จักกันอ่าตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ
ก็คือเวลาที่ประกวดกันปั๊บนี่ก็คือจะชวนกันไปไหมคะขึ้นคู่กันไหม
อืม
จริงๆเขาเขาจะประกวดก่อนหนูช่วงแรกแล้วเสร็จแล้วก็จะ
อ่า
อ๋อ
มาเป็นหนูแล้วทีเนี้ยมาช่วงหลังๆเขาเริ่มแบบไฟติดอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะขึ้นด้วย
อ
ใช
กันช่วงหลัง
ื
่
ม
ช่วงหลังๆนี่ทำธุรกิจไง
อ๋อ
ใช
ก็เลยต้องรีบขึ้นเวทีเพื่อไปโปรโมท
่ <laughs> ทำไมแม่รู้ทันคะ
ฟาร์มผม แม่คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่
แม่รู้ทันอีกแล้ว
หนูก็เลยแบบอ่ะเอาได้ไม่ได้ละจะเป็น brand ambassador ขึ้นเอง
ไม่แต่ว่าสังเกตนะแม่เขาขึ้นเวทีเมื่อสักครู่นี้ที่แม่บอกว่าโหเดินแบบเป็นตัว S เลยสังเกตไหมคะว่าเขาจะปล่อยผมตรง
ค่ะ
ใช
ธุรกิจข่องคุณเตชิคืออะไรอะคะ
ผลิตและจัดจำหน่าย hairpiece ผมแท้นะคะ ภายใต้ชื่อแบรนด์ฟาร์มผมแท้เตชินีค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราต้องขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเวลาเจอกันแล้ว
ค่ะ
เขาลูบจริงใช่ไหม
ๆเขาก็แอบรูปแอบอะไรแบบอุ้ย
หรอ
สวยเนาะวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออ
แล้วหมีภูเคยรู้สึกมาว่าเหมือนรู้สึกว่าถูกบดบัง
หนู <laughs>
วันนี้ฉันสวยฉันชายมากแต่ทำไมมันเหมือนมีเงาอะไรมาบังเคยไหม
เออ
หนูจะบอกเลยนะแม่วันนั้นวันที่พัทลุงมิตรป่าบอนค่ะกรรมการบอกว่าเตชิสวยมากออกมายืนคู่กันจับมือสอง
ค่ะ
อืม
คนเขาบอกว่าเขาอยากให้เตชินีมา
ค่ะ อ่า
แต่คือวันนั้นหนูแบบว่าอาจจะตอบคำถามดีกว่านิดนึงเขาก็เลยให้หนู
อ๋อ
เขาบอกว่าหนูจับไมค์และหนูตาย
อ๋อ
อืม
หนูก็เลยไม่สู้เขาแต่ความสวยคะแนนหนูอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สงสัย
นี
เพราะว่า
หนูจะโดนกุมาร่บัง
กุมารบังเรียบร้อย
นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว
ลืม แม่ลืมบอกให้กุมารแบบว่าให้พูดแบบสะดุดนิดนึงให้คุณหมีภูพูดสะดุดนิดนึงเนาะ
เออแล้วด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันและค่อนข้างสนิทกันไปไหนด้วยกันไปหลายๆเวทีด้วยกันแล้วพอถึงรอบแคนดิเดตสองคนสุดท้ายเนี่ยต้องยืนจับมือกันหนูพูดอะไรกันบ้าง
กูขอนะรอเล่น
เฮ้ยเสียงชอบตรงนี้
ก็จริงๆ ถ้าจับกันแล้วก็ใครก็ได้ค่ะ
ใครก็ได้ค่ะ
ใช่
ไม่จริง นางงามไม่มีหรอกค่ะใครก็ได้เนี่ยมันมาประกวดเอามงค่ะมันไม่ได้ประกวดเอาใครก็ได้
เออ
เขาไม่ได้ประกวดหารองเขาประกวดหาที่หนึ่งนะหนูพูดจริงเหรอว่าใครก็ได้
ก็ถ้าเกิดเวนี้ไม่ใช่ของเราเวหน้ามันก็ต้องเป็นของเราค่ะแม่มันก็ต้อง
ใช่ค่ะแม่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเวของ
มีบ้าง
ของมีผู้บ่อยใช่ไหม
เขาตัวเล็กเขาเขาแอบนีได้อะไรแบบเนี้ยค่ะหนูตัวใหญ่แบบเนี้ยหนูเหมาะกับเวทีอินเตอร์
อืม
เอ
มากกว่ารอ
นี
อ
เลย
่
และสมมุติว่าถ้าเข้ารอบสามคนมีพี่ชะเอม
ค่ะ
มีน้องเตชิมีน้องหมีภูคุณคิดว่าสามคนนี้ใครควาดมงคะ
โอ้โห จ้าแม่ อ๋อแม่เชมขอตกรอบก่อนเลยเพราะดูจากไซส์แล้วเนี่ยคงยืนแล้วเนี่ยนะคะคงจะเท่าแบบว่าตรงบริเวณนมคุณเตชินะเป็นลูกมากเลยนะคะแต่ว่าที่ที่สัมผัสได้เลยนะคะคือทั้งสองท่านพกความมั่นใจมาเต็มร้อยนะแม่แล้วได้ข่าวว่าจากเวทีประกวดนางงามเจอกันบ่อยเจอกันตลอดก็เลยกลายมาเป็นคู่จิ้นอันนี้มันเป็นที่มาที่ไปยังไงอะคะ
ค่ะ อืม จริง
คืออยู่ด้วยกันจนคนแบบว่าคนชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราดูแลกันเป็นพิเศษแต่ก็คือว่า
คนชอบแซว
อืม
เรารักเพื่อนมันผิดตรงไหนคะแม่
อ๋อ
มันก็แบบดูแลกันไป
ไม่ผิดแต่ว่าบางทีหนูห้ามก้าวข้ามคำว่าเพื่อนนะ
ใช
เอ๊ะยังไงล่ะแม่
่
หนูอย่าสิ้นสุดทางเพื่อนนะ
ขา
ไม่สิ้นสุดค่ะ
ไม่งั้นจะกลายเป็นคู่เราเลยนะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะมีบางแวบมาที่รู้สึกว่าฉันชอบเธอฉันรักเธอฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ
ไม่มีค่ะ
นะ
ไม่จริงๆก็
เอ๊ะแม่แต่สายตาเอ๊ะยังไงนะวันนี้คู่
อ่
จริง
นี้
จริงๆก็มีความรักให้กันในฐานะเพื่อ่น
า ใช ค่
ค่ะ
คือคือเขาก็ดูแลเราดีมาก
ะ
เราก็ดูแลเขาต่างคนต่างดูแลกัน แล้วก็มีลูกด้วยสองตัวแม่ชื่อเป่าเป่าเป่า
ใช่ มีลูกด้วย
อ๋อ
ปี้
กันค่ะเป็นแมวใช
มีลูกด้วยกัน
ไม่รู้เลยกันไม่คืออ่ย่างนี้แม่จ๋าคือได้ข่าวว่า
ค่ะ
แมวมีแม่สองคน
ก็คือเป็นนางงามเดินสายแล้วยังไม่พอคือเขาดังใน TikTok ด้วยนะ
อ่า
นะคะมียอดวิวคนติดตามประมาณหนึ่งล้านห้าแสนถูกต้องไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคืออ่าถ่ายคลิปด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะ
คือนางอ่ะเลี้ยงหมาหมาจรที่เขาเอามา
อ๋อ
อ
ทิ้งไว้ปั๊มน้ำมัน
ื ม
แล้วนางไปช่วยช่วยแม่
นี่ไงแม่
ค่ะ
เฟรมศัลยกรรมขายส้มตำแล้วทีนี้หมาตัวเนี้ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะอยู่ดีบังเอิญว่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
เราผ่านไปทางนั้นแล้วเราก็เลย
ไปเจออีกรอบหนึ่ง
ลงลงลิฟต์ไปหาซิเผื่อเจอนางก็นอนอยู่ตรงนี้พอดีแล้วนางก็เลยตกใจแล้วนางก็วิ่งมาหาหมีภูนางจำได้
อ๋อ
คือเราเคยให้อาหารเขาตอนตอนเขาเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เมื่อ เมื่อก่อนคือหนูอยู่ตรงบางแคเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วหนูก็เลยอุ๊ยมันจะจำเราได้ไหมเราแวะไปแถวนั้นอีกรอบหนึ่งพอเปิดลิฟต์มาเจอนางนอนอยู่ตรงหน้าลิฟต์พอดีแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เรียกลายจุดนะก็วิ่งมาตามคลิปเลยค่ะแล้วก็ร้อง
อ๋อ แถวบางแคร้านแม่เฟรมศัลยกรรม
ใช
ใช่
เค่ยไป
อ่
ยังไงคะแม่
เคยไปป
า
คะ
ล่อยหมาเอาไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไปปล่อยหมาแต่คือไปกินส้มตำ
ตัวนี้หรือเปล่า อ่
ใช่ค่ะ
ร้านนางอร่อยมากๆและหลังจากคลิปนั้นเนี่ยทำให้หลายๆคนรู้จักแล้วกลายเป็นคลิปไวรัลเลย
า
ใช่ค่ะ
เป็นฉายานางงามรักหมาเงี้ยฮะ
ปกตินางรักสัตว์ทุกประเภทเลยค่ะ
อ๋อนี่ค่ะก็ต้องบอกเลยเป็นความน่ารักของทั้งคู่นะแต่อีกหนึ่งสิ่งหลายๆคนฝากถามมาเคล็ดลับนางงาม ของทั้งสองคนบ้าง
ค่ะ
เล่นของอะไรบ้าง
แม่นี่คือเรื่องจริงเหรอ
จริงอยากรู้นางงามเขาเล่นของกัน
อ๋อ
หนูหนูจะไม่ค่อยเล่นอะไรเยอะแยะหนูก็จะสวดมนต์บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะไรแค่นี้ค่ะแต่ถ้าเกิดสายหมูตัวจริงต้องคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ จริงเหรอ
ลูกลูกแม่ฟิล์มลูกแม่ฟิล์มทิพย์ฟ้าก็คือคนนี้จริงๆ
เตชิ นั่นไง เตชิทำอะไรบ้างลูก
อืมจะดีเหรอคะแม่
เอาเท่าที่ออกสื่อได้นะลูก
ก็มันก็มีแบบก่อนประกวดก็แบบอืมเจิมหน้าอะไรบ้างแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ บอกผีไปบังคู่ต่อสู้บ้างอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ไม่ละแล้วเรื่องอันนั้นวัน
ใช่ค่ะ
top สามชุดว่ายน้ำพี่เลี้ยงนางบอกให้กูมาไปดึงหางมานางอย่างเงี้ยให้สะบัดอย่างเงี้ยแม่
เลิศ เออแล้วนางสะบัดได้แบบ
สะบัดได้
อันนี้คือเรื่อง
เป๊ะม
จริง
จริงแม่
าก
ตอนแรกหนูไปประกวดหนูก็ไม่รู้เรื่อง พี่เลี้ยงก็เลยบอกว่า กูจุดธูปบอกกุมารในห้องกูเองว่า ให้ไปดึงผมมันให้มีชีวิตนะวันนั้น
โอ
เออ
ยังไงมันจะต้องเข้าสาม
้
ตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเข้าสรุป เอ้า เข้าจริง ๆด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วตอนรอบรอบตัดสินล่ะรอบ final ล่ะ
final เหมือนผีบังหนูเองค่ะทีนี้แม่
ใคร
<laughs> ผีบังหนูหนูก็เลยไม่เข้าสิบเลย
นั่นไงแม่ก็มองหาอยู่ในผมเยอะๆในฟาร์มผมมันอยู่ไหน
แม่ หนูลืมเล่า
ค่ะ
ไปไหว้เจ้าที่ก่อนประกวด หนึ่งวัน แล้วไปไหว้
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ตอนประมาณห้าทุ่ม
คะ
ค่ะ
ไปกับลูกสาวอีกคนนึงชื่อเรมินี
น่า
อืม
แอบกันไป ทีนี้ไปจุดธูปเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
แม่ทำไมมีคนมาเขกหัวหนู หนูก็เลยวีนอยู่ตรงนั้นสงสัยเจ้าที่ก็เลยไม่ชอบก็เลยปัดตกหมดเลย
อ๋อหนูวีนหนูวีนเจ้าที่
ไม่คือถามอย่างนี้นะจริงๆแล้วคืออันนี้อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือ ไอ้เรื่องอย่างนี้คือมันมันมันเป็นเกิดขึ้นกับ
เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได
คนที่ประกวดนางงามจ้
ค่ะ
ใช
ริงๆอะนะคะ
่ ค่ะ
อ๋อ
อ่า
และทีนี้เทมมาถามเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าธุรกิจนิดนึงแล้วกันนะแม่คือเกี่ยวกับธุรกิจทำฟาร์มผมแบบนี้คืออันนี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
ค่ะ
เกิดขึ้นนานแล้วค่ะ ตอนแรกทำใส่เองนะทีเนี้ยมีคนมาขอซื้อตอนแรกเราก็ไม่ขายเพราะเรารักมากรักผมมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอขายไปเสร็จปุ๊บติดใจบอกต่อ สรุปกลับมาซื้ออีกหนูก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงชอบอะไรแบบเนี้ย
โอ้ ค่ะ
อืม
ก็เลยขี้เกียจทำเสร็จปุ๊บลองขายแพงดูซิ
ค่ะ
ขายแพงไปเสร็จปุ๊บเอาสรุปขายดีกว่าเดิมคืองง
อ๋อ
ก็เลยเติบโตมาเป็นธุรกิจฟาร์มผมค่ะ
นี่เลย
สรุปคือเน้นขายแพงเหรอคะ
ขายแพงค่ะแพงแต่จบ
อ่
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าเกิดถูกเนี้ยคุณภาพมันก็จะไม่ดี
า
เพราะเราจะเอาแบบทรัพยากรดีๆมาลงไม่ได้ เราก็เลยต้อง
ค่ะ
อืม
ขายแพงก่อนเราจะได้ไปหาของดีๆมา เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคค่ะ
เริ่มต้นเสนอเสนอราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นแต่ก่อนก็สามสี่พันแม่ขายไม่ออกพอขายเป็นหมื่น
ค่ะ อ๋อ
คนซื้อเฉย
อ๋
ค่ะ
ใช
อ่ แล้วแล้วตอนนี้คือต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ถึงจะสามารถซื้อ
อุ๊ย
ฟาร์มผมหนูได้
ก็ หมื่นอัพค่ะ
นี้ก็บอกเลยค่ะคือ้ซื้อปั๊บเนี่ยนะคะกับคุณตาชิดคือปัง
โอ
แม่เคยตอบผมไหม
แน่นอน เคเคยนะคะจน
อ่ะตอบผมรอบหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณเกือบแบบถ้าดีๆนะคะก็บางทีก็เป็นหมื่นนะ
ใช
อ๋อนั่นไง
หลายๆชั้นแม่คือถ้าต่อน้อยมันก็ไม่ได้คะใช่ไหมคะแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใช้ผมไม่สวยก็คือมันก็จะไม่ดูเป็นธรรมชาติอีก
่ ใช่ ใช่วันนี้ใส่ hairpiece ปะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ความโป๊ออกมาแล้วอ่
แค่พี่ผมแท้ไงแต่ว่าขาดอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มผมแท้เตชินีเดี๋ยวนี้จะปลายหนาแบบนี้
นี่ อ่ะเดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราโปรโมทให้ด้วย
ปลายหนาแบบนี้ค่ะ
ขึ้นเลยไม่เท่าไหร่เก็บค่าสปอนเซอร์ด้วย เพราะนางชอบไปไอ้นี่ไปแฝงอยู่นะคะ
อ่า
อ่าหลังจากที่ประกวดทิปฟาแล้วเนี่ยธุรกิจเป็นไงบ้างดีกว่าเดิม
เจริญเติบโตดีมากเลยค่ะคน support ก็เยอะขึ้น
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเอ็นดูมากขึ้นค่ะ
ค่ะ หมีภูอ่ะได้อุดหนุนได้อุดหนุนฟาร์มฟาร์มผมเขาไหม
อ๋อนะ
หนูเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
นางใส่ฟรีตลอด
นี อ๋อใส่ฟรีเลย
ใส่ฟรีค่ะเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะประกวดสามแอป ประกวด Miss Queen Surgery ประกวดเดินสายใส่ของนางหมดค่ะ
ค่ะ แตกต่างกับฟาร์มผมที่อื่นยังไงคะ
ก็จริงๆนางเป็นผมเกะคัดค่ะก็คือว่าคัด
อืม
ค่ะ
มาจากหญิงสาว
คนตาย
พม่า
คัดมาจากคนเป็นหรือคน
หญิงสาวชาวพม่า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแม่
ใช่ค่ะ
หญิงสาวชาวพม่าผม
โอ้
ใช่จากชาวเขาข้างบนเลยถ้าเกิดไม่ดีไม่สวยไม่เอาต้องสระในลำธารเท่านั้นแล้วก็ล้างน้ำซาวข้าวจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนตัด
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหแม่
ถึงว่าสิเวลานางงามเขาใช้วิกผมหนูเนี่ยเขาก็จะได้มงกันเกือบทุกคน
ผีกะเรียทุกคนค่ะแม่ถ้าใครใส่
ค่ะ
อ่าต้องลองแล้วทุกคนค่ะ
ต้องลอง
ฟาร์มผมนะคะแท้
ค่ะ
ใช
เตชินีนะคะ
่ ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ มีอีกหนึ่งท่านก็คือคุณหมีภูก็มีธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ถูกต้องไหมคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จริงๆเป็นธุรกิจของคุณแม่ค่ะ ธุรกิจจิวเวลรี่
อ่า
ซึ่งสมัยก่อนน่ะมีมีร้านอยู่ที่ดีโอ
อืม
แต่เหมือนกับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงโควิดช่วงนั้นเราก็ปิดไป ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าร้าน แต่หนูก็มีไอ
อืม
จี มี Facebook ช่วยคุณแม่ขายอยู่ค่ะ
อืมชื่อร้านอะไรคะ
ใน ไอ จี ชื่อวาสิถีจิวเวลรี่ค่ะ
โอ้นี่ไปอุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งสิ่งค่ะต้องบอกแบบนี้ว่าการที่หนูมายืนตรงจุดนี้
อืม
ผ่านเวทีมาหลากหลายเวทีแล้ว ล้มลุกคลุกคลานมาต้องบอกว่ามีช่วงเวลาที่กำลังท้อใจ ช่วงเวลาที่หมดหวังหรือว่าไม่ได้มงอะไรอย่างเงี้ยหนูเอากำลังใจมาจากไหนเพื่อเดินต่อและฮึดสู้ต่อในเวต่อต่อไปคะ
สำหรับหนูหนูมองว่าประกวดนางงามก็เหมือนกีฬาค่ะ มันมีแพ้มีชนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้มันไม่ใช่เวทีของเรา ไม่ใช่วันของเรา วันต่อไปมันก็ต้องมีวันของเรา เพียงแต่ขอให้เราอะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อื
อืมนี่สิ่งสิ่งสำคัญเนาะ
ม นะคะอันนี้อันนี้เป็นคำตอบของนางงามโดยแท้จริงอ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
อ่า น้องเตชีบ้าง
เอาแรงฮึดสู้ความกดดันในวัยเด็ก
ค่ะ
อ่า
ที่คนดูถูกว่าเราทำไม่ได้
ค่ะ
พอมันทำได้แล้วเราหันกลับมามองข้างหลังเนี่ยเราจะรู้สึกดีใจมากค่ะว่าเราทำได้
อ
ใช
อืม
ื
่
ม
นี่เลย แล้วทีนี้มี plan อีกไหมคะว่าจะขึ้นเวทีไหน
อ่า
มีไหมคะ
หนูขอเว้นอีกสักปีหนึ่งค่ะค่อยกลับไป
อ่
เว้นทำไม
แก้มือใหม่
า
เว้นทำไมคะ
ให้หมีภูประกวดก่อนจะ
เอา
เอาเหรอ
ปีนี้ขอไปดูแลหมีภูก่อน
หมายถึงไปประกวดเวทีไหน
Miss Tiffany Universe ปีนี้ค่ะ
ใช่
มีผู้ลงที่ฟ้าเหรอ
จะลงปีนี้ค่ะแม่
โอ้เลิศนี่คือเตเอ่อเตชิเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปแย่งมงกับเพื่อน
ไม่อยากเอาผีไปแย่งแล้ว
อืม
จริงเหรอ
คือรอบนี้ให้นางก่อน
อ๋อหนูก็เลยเว้นให้เพื่อนปีหนึ่ง
ใช่
train เพื่อนไหมคะ
เดี๋ยวจะขอเดี๋ยวหลังจากถ่ายรายการเสร็จเดี๋ยวจะขอกลับไปแก้จมูกใหม่ก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหน้าเคยพังมาสองปีนางนางหยุดสิ้นการทำศัลยกรรมมาช่วง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าพิษศัลยกรรม
คือ จมูกเน่าหรือ
ใช่
จมูก
ว่าไง
ค่ะใช่
เน่า
แล้วแล้วจะไปแก้ยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้หนูได้ Miss Queen Surgery ใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณหมอนกเป็นเจ้าของเวทีของคุณหมอนกของ
ค่ะ
อาจารย์จำรูน
ค่ะ
อาจารย์จำรูนนะคะ
ด้วย
อืม
ที่เซนจูรี่แล้วเขาก็ท่านก็เลยรับแก้ให้ตอนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปแก้แล้ว
อืม
โอ้แล้วก็ต้องดูว่าทรงใหม่เป็นทรง
ใช
ทรงไหนมีทรงใน่ใจไหมฮะ
จริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากได้โด่งมากหรือไม่ต้องอยากได้
ค่ะ
เชิดมาก หนูแค่ขอให้จมูกหนูกลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วรางวัลนี้นะคะ
อื
คนตัดสินก็คือแม่ฟิล์ม
ม นี
ให้ราง่วัล
นี่
วันประกวด
สุดยอดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
หนูทั้งสองคนเนี่ยต้องบอกว่ามีวันนี้ได้เพราะฐานแฟนคลับฐานนางงามด้วยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆนางงามบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน คนจะชอบเดินมาบอกตลอดว่าฟาร์มผมแท้เตชินีนะ พอเราได้ยินแล้วเรารู้สึกดีใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบทางคำพูดแบบนี้มันทำให้เรามีกำลังใจในการประกวดต่อ
อื
อืม
ใช่ค่ะ
เตชิอยากจะบอกอะไรกับนาแม่ฟิล์มทิพฟ้าบ้าง
ม อ่า
บอกอะไรนางบ้าง
แม่ฟิล์มค่ะ ถ้าเกิดกุมารกุมารเยอะแล้วอะไรแบบนี้ถ้าเกิดองค์ไหนที่สามารถเอาไปปัดคู่ต่อสู้ได้ก็คือแบ่งมาให้หนูสักองค์หน่อยนะคะแม่
ดีแม่ปิ่นต้องดูอยู่แน่นอน
เอออยากจะไปบังคู่ต่อสู้
เอาไปบังคู่ต่อสู้
นะคะ
อามีผู้อยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามบ้างคะ
ค่ะ
ก็สำหรับหมีภูก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการ support ทุกกำลังใจก็คือไม่ว่าหนูจะไปเวทีไหน ไม่ว่าจะเป็นเดินสายงานวัดหรือเวทีใหญ่ ทุกๆ คนก็ให้กำลังใจมาตลอดและขอสัญญาค่ะว่าหมีภูคนนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืมนี่แหละคือ
โอ้โห
แรงผลักดันนะฮะการบทพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความพร้อมในเวทีนางงามนั่นเองวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับการสละเวลามาพูดคุยกันนะฮะน้องเตชิและน้องหมีภูกราบขอบพระคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค
น้องเอมวัน่
ะ
ะ
นี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ